ถ้าไม่ทำนามธรรมไม่ทำบุญกุศลนะโอ้ยนะลำบาก นะถ้าไม่มีบุญกุศล พอมีวิบากร้ายมาเนี่ยมันเกิดผลเสียได้หมดเลย แต่ถ้ามีบุญกุศลเนี่ยมันจะมีวิบากดีช่วยทุกวิธีในโลกใบนี้เหมือนกันหมด นะ ทุกวิธีในโลกใบนี้เหมือนกันหมดถ้ามีบุญกุศลช่วยมันจะดีขึ้น มันจะดีขึ้นเป็นทวีคูณเลย ตัวด้านวัตถุเองมีฤทธิ์ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบอย่างนี้เป็นต้นนะ นะยิ่งวิธีเสริมมีฤทธิ์ สิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบแต่พอไป บวกกับ บุญกุศลนี่โอ้โห ฤทธิ์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกเกินร้อยเลยก็ไปรวมกันฤทธิ์เขาจะเยอะมากมหาศาลเลย นะ เพราะฉะนั้น นะอย่าละเลย บุญกุศล นะบุญชำระกิเลสกุศลช่วยเหลือผู้อื่น อย่าละเลยสิ่งนี้ นะ ชำระกิเลสความอยาก ความกลัวที่จะไม่ได้ตามที่อยาก ต้องกล้าที่จะไม่ได้ตามที่อยากนะไปเป็นลำดับลำดับนี่เรียกว่าบุญ นะส่วนกุศลก็ช่วยเหลือผู้อื่นนะนั่นเป็นกุศล นะทำมันนี้ไปเรื่อยแล้วทีนี้เราจะไปทำอะไรอะไรมันก็จะดีไปหมดเลย นะพลังความดีนี่จะช่วยนะ อ้าวทีนี้เราจะมาดู นะพลังบุญกุศลนี้กันนะ พลังบุญกุศลเนี่ย นะว่าเราจะปฏิบัติอย่างไรกันบ้างมาดู นะการปฏิบัติพลัง บุญนะที่สำคัญนะ มาดูพลังบุญที่สำคัญ ในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบสอง ข้อที่ห้าร้อยสี่สิบสาม นะ เล่มที่สิบสองข้อที่ห้าร้อยสี่สิบสาม ทิฏฐิที่เป็นนิยยานิกธรรมนะ ทิฏฐิแปลว่าทฤษฎีความรู้ความเห็นความเข้าใจ ที่เป็นนิยยานิกธรรมก็ธรรมที่เที่ยงต่อความพ้นทุกข์นะ ข้อปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์นั่นเองปัญญา ความรู้หรือปัญญา ญาณปัญญาที่จะปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์เจ็ดข้อนะมีอยู่เจ็ดข้อ วันนี้จะ อธิบายทั้งเจ็ดข้อเลย นะ พระพุทธเจ้าตรัสถึง ญาณปัญญาที่จะ พาเราพ้นทุกข์นะมีอยู่เจ็ดข้อ ในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบ สอง ข้อที่ห้าร้อยสี่สิบสามถึงห้าร้อยห้าสิบสอง หรือที่เรียกว่าญาณเจ็ดพระโสดาบัน อันนี้ญาณญาณเจ็ดพระโสดาบัน นะ พระโสดาบันขึ้นไปจะปฏิบัติได้ สูงกว่านั้นยิ่งเก่ง พระสกิทาจนถึงพระพุทธเจ้านั่นก็ยิ่งเก่งเลยนะขนาดพระโสดาบัน นะเป็นผู้ที่มีภูมิธรรมเบื้องต้นก็ยังปฏิบัติได้นะไม่ต้องพูดถึงเลยเหนือกว่าพระโสดาบันถึงพระอรหันต์ในสุดยอดพระอรหันต์ไปจนถึง พระโพธิสัตว์พระพุทธเจ้านะเก่งอยู่แล้วนะอ้าวมาดูนะ ทิฏฐิที่เป็นนิยยานิกธรรม ญาณปัญญาเจ็ดข้อที่จะพาชีวิตพ้นทุกข์เที่ยงต่อความพ้นทุกข์คือพ้นทุกข์แน่นอนถ้าทำได้ถูกต้อง นะเล่มที่สิบสองข้อที่ห้าร้อยสี่สิบสาม ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็ทิฏฐิอันไกลจากกิเลส เป็นข้าศึกนะทิฏฐิแปลว่าทฤษฎีความรู้ความเห็นความเข้าใจปัญญา อันไกลจากกิเลสเป็นข้าศึก นะกิเลสนี่แหละมันเป็นข้าศึกกิเลสตัณหาความอยากนะ มันเป็นข้าศึกของแต่ละชีวิต เป็นข้าศึกที่โจมตีชีวิตทุกชีวิตให้ทุกข์ทรมานได้ทุกเรื่องไม่ว่าจิตใจร่างกายเหตุการณ์เศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมมันโจมตีได้หมดทำร้ายได้หมด ทุกข์ทรมานได้หมดทุกเรื่องทุกมิติ ก็ทิฏฐิอันไกลจากกิเลสเป็นข้าศึกเป็นนิยยานิกธรรม นำออกซึ่งบุคคลผู้ทำตามนั้นเพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบเป็นไฉนนะ นี่คนที่ทำตามนั้นก็จะไปสู่ความสิ้นทุกข์อย่างถูกต้องเลยโดยชอบแปลว่าโอ้โหอย่างสัมมาอย่างถูกต้องถูกตรงเลย นะเป็นไฉนนะ นี่ก็จะทำให้ผู้ปฏิบัติตามนั้นเที่ยงต่อความพ้นทุกข์นะเป็นอย่างไรนั่นเอง มาดูญาณข้อที่หนึ่งกัน ดูกระภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ไปสู่ป่าก็ดีไปสู่โคนต้นไม้ไปสู่โคนต้นก็ดี ไปสู่เรือนว่างเปล่าก็ดี ไปที่ไหนที่ไหนก็ตามมันแหละความหมายจะไปอยู่ที่ไหนที่ไหนก็ตาม ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า เรามีจิตอันปริยุทธานกิเลสใดกลุ่มลุมแล้วนะ ปริยุทธานกิเลสนี่นะ เดี๋ยวอ่านให้จบก่อน เรามีจิตอัน ปริยุทธานกิเลสใดกลุ่มลุมแล้วไม่พึงรู้เห็นตามความเป็นจริง ปริยุทธานกิเลสในภายในนั้นที่เรายังละ ไม่ได้มีอยู่หรือหนอว่างั้นนะ มีไหมกิเลสของเราที่ยังละไม่ได้มีอยู่ไหม นะปริยุทธานกิเลสคือกิเลสชั้นกลาง ชั้นต้นก็วิติกมกิเลสนะกิเลสชั้นต้นที่ โอ้นะกิเลสหยาบๆเร็วๆได้ได้หยาบๆเลยเราก็ลดละเลิกมาได้ อะไรที่มันชัดเจนน่ะเดือดร้อนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นแบบมันชัดเจนเลย นะเราก็ลดละเลิกมาได้แล้วก็เหลือกิเลสชั้นกลางปริยุทธานกิเลส นะที่มันเลวร้ายน้อยลงมา ก็จะต้องรู้จักอ่าน ลองจากที่เลวร้ายหยาบสุดก็ นะก็ต้องกำจัดเหมือนกัน นะเพราะมันยังก่อทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลเช่นเดียวกัน นะมันมีอยู่ไหมที่กิเลสชั้นกลางที่เรายังละไม่ได้ นะ เรามีจิตอันปริยุทธานกิเลสใดกิเลสชั้นกลางใดกลุ่มลุมแล้ว ไม่พึงรู้เห็นตามความเป็นจริง ปริยุทธานกิเลสในภายในนั้นที่เรายังละไม่ได้มีอยู่หรือหนอว่างั้นนะอะไรที่เราละไม่ได้ยังไม่รู้ความจริงตามความจริงว่ามันเป็นโทษถึงขั้นสลายมันได้นะมันยังมีอยู่ไหม มากวนเราเป็นระยะระยะนะมีอยู่ไหมนะ มารมาร กิเลสมารมากวนชีวิตเราเป็นระยะระยะมีอยู่ไหม ดูกระภิกษุทั้งหลาย ถ้าภิกษุมีจิตอันกามราคะกุ้มรุม ก็ชื่อว่ามีจิตอันปริยุทธานกิเลสกุ้มรุมแล้วเที่ยวนะ มีกามราคะกุ้มรุมนะเนี่ยกามราคะในชั่วกามราคะในดี กามก็คือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนั่นแหละราคะนี่ก็คือนี่แหละสุขลวงที่ได้สมใจอยาก ได้เสพรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสสมใจอยาก ไม่ว่าด้านชั่วด้านดีนะพฤติกรรมชั่วพฤติกรรมดี อันใดที่มันโอ้โหได้สมใจอยากสุขใจชอบใจ นะอย่างนี้เป็นต้นนะนั่นแหละไม่ได้สมใจอยากทุกข์ใจไม่ชอบใจนั่นแหละ โอ้พอได้สมใจอยากสุขใจชอบใจแล้วก็สุขแวบเดียวแล้วก็หมดไปนั่นแหละเรียกว่ากามราคะ นะเป็นสุขาลิกะ โลกียสุขสุขาลิกะสุขลวงสุขหลอกสุขปลอม แต่มันเป็นทุกข์จริงนะ สุขเทียมแต่มันเป็นทุกข์แท้เลยนะ นั่นน่ะแวบเดียวหมดไม่มีตัวตนแท้เลยไม่มีเลยสุขที่ไม่มีแต่มีแต่ทุกข์กลัวจะไม่ได้มาได้มาก็กลัวจะหมดไปนั่นแหละอันนี้แหละ นะกลัวจะหมดไป นะนี่แหละ โอ้โหก็เห็นว่าโหมันไม่เที่ยงมันไม่มีตัวตนแท้มันเป็นทุกข์มันเป็นทุกข์ ทำให้ใจกลัวว่าจะหมดไปนะได้มากลัวจะหมดไปนะยังไม่ได้มาก็กลัวจะไม่ได้มาได้มาก็กลัวจะหมดไปอย่างนั้น เสียพลังไปสร้างทุกข์ใจเสียพลังไปดันทุกข์ใจออกก็โอ้โหเป็น โรคได้ทุกโรคเลย อยากได้มากๆทำชั่วได้ทุกเรื่อง นะเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามนะแล้วก็มีวิบากร้าย ต่อตนเองและผู้อื่นตลอดกาลนั่นแหละนี่แหละกามราคะกุ้มรุมเรื่องไหนก็แล้วแต่ เรื่องชั่วเรื่องดีแง่ไหนเชิงไหน ก็ชื่อว่ามีจิตอันปริยุทธานกิเลสกุ้มรุมแล้วเที่ยวเนี่ยนะรู้ปุ๊บก็ต้องรีบกำจัดรีบกำจัด นะเห็นแล้วก็พิจารณาไตรลักษณ์ของมัน ความไม่เที่ยง ความไม่มีตัวตนความเป็นทุกข์นะไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่มีตัวตนแท้ นะกำจัดมันออกไปเป็นลำดับลำดับ มีจิตอัน พยาบาทกุ้มรุมก็ชื่อว่ามีจิตอันปริยุทธานกิเลสกุ้มรุมแล้วเที่ยวเนี่ยพยาบาทสิมันไม่ได้สมใจอยากมันก็ชิงชังรังเกียจ นามพยาบาทไม่ชอบใจไม่พอใจ แง่ไหนเชิงไหนนะเราไม่ชอบใจไม่พอใจแง่ไหนเชิงไหนก็มันไม่ได้สมใจอยากกันแล้วมันก็เลยไม่ชอบใจไม่พอใจ นะ ถ้าด้านชั่วก็ตัดไปเลยล้างไปถ้าด้านดีเป็นไงด้านดีก็ต้องกล้ารับกล้าให้หมดไปเมื่อเราพยายามทำดีเต็มที่แล้วแต่ว่าดีนั้นไม่เกิดแต่ร้ายมันเกิดแทนก็ต้องกล้ารับกล้าให้หมดไป ต้องชอบให้ได้ พระพุทธเจ้าบอกล้างความพยาบาทด้วยความไม่พยาบาทนี่แหละความชังก็ต้องล้างด้วยความชอบมันแหละมันชังก็ชอบมันซะเลยนะ ชอบซะเลยชอบรับชอบให้หมดไปมันกลัวมันก็ กล้ามันซะเลยกล้ารับกล้าให้หมดไป นะแล้วก็ทำดีเรื่อยไปใจเย็นข้ามชาติมันก็จะหมดของมันเมื่อถึงเวลา มันเกิดมันก็ดับไปเรื่อย นะเราทำดีเรื่อยไปใจเย็นข้ามชาติดีก็ดันออกไปเรื่อยนั่นแหละ นะก็ไม่ต้องไปกลัวกังวลอะไร นะเราไปชิงชังรังเกียจคนก็อย่าไปรังเกียจใคร เรื่องร้ายที่เราได้รับก็เราทำมาทั้งนั้นแหละนะร้ายใดที่เราได้รับก็เราทำมาทั้งนั้นแหละเต็มใจรับเต็มใจให้หมดไป นะส่วนคนที่ทำไม่ดีกับเรานั้นเขาทำไม่ดีต่อตัวเขาเอง ไม่มีใครทำไม่ดีต่อเราได้หรอก นอกจากวิบากร้ายของเราที่ไปยืมเขามาทำไม่ดีกับเราก็เต็มใจรับเต็มใจให้หมดไป ส่วนเขาทำมีใจ ใจทำคิดไม่ดีกับเรากายวาจาใจคิดพูดทำไม่ดีกับเราเขาก็ เป็นวิบากร้ายของเขาเองที่เขาต้องไปรับผล แล้วก็เมตตาอุเบกขาเขาเขาต้องไปรับผลร้าย ก็เห็นใจเขาหาทางช่วยเหลือเขา ถ้าเขารู้ว่ามันชั่วมันจะมีวิบากร้ายเขาไม่ทำหรอกที่เขาทำไม่ที่เขาทำเพราะเขาไม่รู้ ไม่รู้เพราะเขามีวิบากร้ายกั้นอยู่ นะ <coughs> เขามีวิบากร้ายกั้นอยู่แล้วก็เห็นใจเขา ช่วยเขาหยุดสิ่งที่ไม่ดีได้ก็ทำ ทำไม่ได้ก็ทำตัวอย่างที่ดีให้ดู เปิดเผยข้อมูลดีๆออกไปเขาจะไปใช้ตอนไหนก็แล้วแต่เขานี่เป็นการกำจัดจิตอันมีพยาบาทกุ้มรุมก็ชื่อว่าจิตอันปริยุทธานกิเลสกุ้มรุมแล้วเที่ยวนะอันนี้ ก็จะต้องกำจัดตัวชัง ชังในคน ชังในสัตว์ชังในเหตุการณ์ นะชังในร่างกายนะที่มัน เลวร้ายนะที่มันเป็นโรคเป็นภัยที่มันไม่ดีนะมันก็ต้องกล้ารับกล้าให้หมดไป แล้วก็ทำดีเรื่อยไปใจเย็นข้ามชาตินะ อันนี้เจอเมื่อไหร่ก็ล้างออกอันนี้ มีจิตอันถีนมิทธะกุ้มรุมก็ชื่อว่ามีจิตอันถีนมิทธะ มีจิตอันปริยุทธานกิเลสกุ้มรุมแล้วเที่ยวนะอันนี้ก็เป็นถีนมิทธะนะ ถีนมิทธะก็หดหู่เสื่องซึมนะ มันหดหู่เพราะมันไม่ได้ดั่งใจหมายนั่นแหละแง่ไหนเชิงไหนก็แล้วแต่ มันไม่ได้ตามที่อยากแล้วมันก็หมดแรง มันหมดแรงที่จะไปต่อสู้มันหมดทางที่จะไปต่อสู้แล้ว มันจะหดหู่เสื่องซึมไป นะพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าแก้ถีนมิทธะนี่ก็ต้องแก้ด้วย นะความยินดีนะมีปิติ ต้องเอาประโยชน์ให้ได้ ถ้ามันหดหู่เสื่องซึมตัวให้ได้มันอยากได้อะไรแล้วมันไม่ได้ก็ต้องเอาประโยชน์ให้ได้ยินดีให้ได้มีปิติมียินดีให้ได้เอาประโยชน์ให้ได้นั่นเอง นะพอเราเอาประโยชน์ได้ก็โอ้มันมันยังไม่ได้ก็เอ้าดีใช้วิบากไปรับเท่าไหร่หมดเท่านั้นนี่เป็นต้นนะมันยังมีเศษของความหดหู่ เศษของความหดหู่เสื่องซึมอยู่ที่ไม่ได้ตามที่อยาก เราก็กล้ารับกล้าให้หมดไปยินดีนะยินดีรับยินดีให้มันหมดไป มันก็เบิกบานยินดีมีปิติขึ้นมานะเห็นโทษของความอยากเห็นประโยชน์ของความไม่อยาก เห็นประโยชน์ของการได้รับสิ่งเลวร้ายแง่นั้นเชิงนี้ ก็มีปิติมียินดีขึ้นมามันก็หายความหดหู่เสื่องซึมแล้วก็เอาเวลาของชีวิตไปยินดีทำในสิ่งที่ดีๆที่เป็นประโยชน์แง่นั้นเชิงนี้ที่เราทำได้ นะ อะไรที่เป็นประโยชน์ที่เราทำได้ก็ยินดีที่จะไปทำประโยชน์ที่เราทำได้ทำข้อไหนได้ก็ทำทำไม่ได้ก็ไม่ทำ นะ แล้วก็ยินดีที่จะไม่ทำไอ้ที่ทำไม่ได้ ยินดีรับร้ายที่มันเกิดขึ้น ยินดีให้มันหมดไปแล้วก็ยินดีไปทำดีที่มันเป็นไปได้แต่งี้เป็นต้นนะถีนมิทธะมันก็จะถูกกำจัดไป นะนี่แหละ เมื่อมีจิตอันถีนมิทธะกุ้มรุมก็ชื่อว่าจิตอันปริยุทธานกิเลสกุ้มรุมแล้วเที่ยวนะ มีจิตอันอุทธัจจกุกุจจะกุ้มรุมก็ชื่อว่ามีจิตอันปริยุทธานกิเลสกุ้มรุมแล้วเที่ยวนะเห็นอุทธัจจกุกุจจะกุ้มรุมทีนี้มัน อึดอัดฟุ้งซ่านนะ มันฟุ้งซ่านมันเห็นอะไรก็ดีไปหมดดีไปหมดอันนั้นก็น่าทำอันนี้ก็น่าทำอันนี้ก็น่าทำอันนี้ก็น่าทำ เห็นไปหมดเลยนะอันนั้นดีอันนี้ดีก็น่าทำไปหมดเลยนะโอ้โหอะไรก็น่าทำน่าทำไปหมดแล้วมันก็ทำไม่ทัน <laughs> มันทำไม่ทันมันทำไม่ได้นะเป็นไงมันก็ฟุ้ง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 ไปอยู่งั้นนะ เจอนี่เข้าเป็นไงก็ต้อง รู้จักเห็นโทษของการฟุ้ง นะต้องรู้จักว่าคนเราเนี่ยมันมีกำลังจำกัด นะกำลังจำกัดมันก็ต้องทำตามที่มันเป็นไปได้จริง ความสามารถของเรามีจริงแค่ไหน กุศลเราและคนที่เกี่ยวข้องเอื้อให้ทำได้แค่ไหนเราก็เอาแค่นั้นนะอย่าไปอย่าไปฟุ้งไปมากกว่านั้นนะอย่าไปฟุ้งไปมากกว่านั้นเขาให้ทำได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นแหละพิจารณาโทษของการอยากได้มากกว่าที่เป็นไปได้จริง โอ้มันอยากได้มากกว่าที่เป็นไปได้จริงนะกำลังมันไม่ถึงกุศลเรากุศลคนที่เกี่ยวข้องมันไม่ถึงมันได้แค่นั้นก็พอใจเท่านั้น มันจะดีกว่ามันมีความสุขกว่า ไปอยากได้มากกว่านั้นมันเป็นขโมย เราก็จะไปขโมยเท่านั้นเองนะนะมันจะไปขโมยสิ่งที่ไม่ใช่สิทธิของเรา และคนที่เกี่ยวข้องกับเรา มันไม่ใช่กุศลไม่ใช่สิทธิของเราหรือคนที่เกี่ยวข้องกับเรานะ ที่จะได้สิ่งดีอันนั้นมันได้เท่าที่มันได้ได้เท่าไหร่ก็พอใจเท่านั้นอย่าไปอยากได้มากกว่านั้นอยากได้มากกว่านั้นเป็นขโมยมันเป็นทุกข์ อยากได้มันก็ไม่ได้หรอกกลัวจะไม่ได้ <laughs> มันก็มีแต่ทุกข์อย่างนั้นน่ะกล้ามเนื้อไปเกร็งตัวบีบทุกข์ออกดันออกร่างกายพังหมดแย่เลยนะคิดได้ก็ทำไม่ได้คิดไปทำอะไร หืม คิดไปทำอะไร คิดไปทำทุกข์ไง ก็คิดไปทำทุกข์ไงคิดไปทำโง่ไง <laughs> ก็จะไปทุกข์ไปโง่ทำไมคิดได้ก็ทำไม่ได้ ก็จะไปคิดไปทำทุกข์ทำโง่สินะนั่นนะอันนี้นะเขาเรียกว่า น่านี่แหละ มีจิตอัน อุทธัจจกุกุจจักกุ้มรุมก็ชื่อว่ามีจิตอันปริยุทธานกิเลสกุ้มรุมแล้วเที่ยวนี่มันกุ้มรุมแล้ว